ในช่วงนี้พาไปดูค่ะคปภค่ะก็จัดอบรมโครงการ1ภาค1ผลิตภัณฑ์ค่ะสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยภาคเก้า songkhla ค่ะกำหนดจัดโครงการ1ภาค1ผลิตภัณฑ์สำหรับกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลตะกาฟุนแบบ micro insurance ขยายความคุ้มครองภัยต่อก่อการร้ายค่ะ กิจกรรมดังกล่าวนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนสามารถนำระบบประกันภัย เข้าไปใช้บริหารความเสี่ยงในชีวิตและก็ทรัพย์สิน โดยนำแบบกรมธรรม์ประกันภัยที่มีความเหมาะสมและก็สอดคล้องกับความต้องการของประชาชนในเขตพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างค่ะ
สำหรับการจัดอบรมโครงการดังกล่าวนะคะ ก็จัดในวันอังคารที่ 21 มีนาคม 2566 ที่ศาลาประชาคมณที่ว่าการอำเภอนาทวีอำเภอนาทวี จังหวัด songkhla ค่ะ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะคะ ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 074 252 105 ต่อ 12 ค่ะ ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ก็จะมีรายละเอียดที่น่าสนใจในหลายๆประเด็นนะคะ
อืม
มีการบรรยายในหัวข้อการบริหารความเสี่ยง
ค่ะ
ด้วยกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคลแบบ micro insurance ขยายความคุ้มครองการก่อการร้ายสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม
อืม
รวมถึงการบรรยายตะกาฟุนในทางปฏิบัติตามหลักการศาสนาด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆหัวข้อที่น่าสนใจค่ะก็สามารถติดตามกันได้หรือว่าใครอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องของกำหนดการหรือว่าการเข้าร่วมนะคะ
อืม
ก็สามารถสอบถามได้กับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะคะ 074 252 105 ต่อ 12 นั่นเองค่ะ